แก้วกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นของเหลือใช้ที่มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกผักได้เนื่องจากแก้วกาแฟเนี่ยจะมีความแข็งแรงมีความทนทานสามารถที่จะทำการปลูกผักได้หลายรอบซึ่งถือว่าเป็นการลดในเรื่องของขยะที่จะเกิดขึ้นเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับวิธีการทำนะครับแก้วกาแฟเนี่ยเราควรที่จะเจาะรูเพื่อระบายน้ำ ห้าถึงหก รูต่อแก้ว เมื่อเราเตรียมแก้วกาแฟเสร็จนะครับจากนั้นให้เรานำดินมาใส่ในแก้วกาแฟเลย ต้นพันธุ์สะระแหน่ที่เราจะนำมาปลูกเนี่ยเราควรที่จะถอนมาเลยซึ่งหนึ่งแก้วกาแฟนะครับเราจะปลูกประมาณ หกถึงเจ็ด ยอดเมื่อเราได้ต้นกล้ามาเสร็จก็คือเราจะทำหลุมเพื่อที่จะปลูกให้มีความลึกประมาณหนึ่งเซนนำต้นกล้าเนี่ยลงไปบริเวณตรงกลางของแก้วกาแฟเลย ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำตามทันที หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเราก็ควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มหรือที่ร่มรำไรแล้วแต่ชนิดของผักด้วยครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของสะระแหน่ในแก้วกาแฟถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็รากเนี่ยสมบูรณ์มากลักษณะใบลักษณะยอดก็มีความสมบูรณ์ตัดไปรับประทานไปประกอบอาหารได้เรื่อยๆเทคนิคการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟแก้วกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นของเหลือใช้ที่มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกผักได้เนื่องจากแก้วกาแฟเนี่ยจะมีความแข็งแรงมีความทนทานสามารถที่จะทำการปลูกผักได้หลายรอบแล้วก็ปลูกผักได้ดีด้วยซึ่งถือว่าเป็นการลดในเรื่องของขยะที่จะเกิดขึ้นเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการปลูกเอาไว้ประดับตกแต่งผักที่สามารถนำมาปลูกในแก้วกาแฟก็จะมีอยู่หลายชนิดวันนี้เราจะยกตัวอย่างเอามาสาธิตก็คือการใช้การปลูกสะระแหน่ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับเราก็จะมีแก้วกาแฟใช้แก้วกาแฟขนาดไหนก็ได้เอาตามที่เรามีนะครับแล้วก็เลือกแก้วกาแฟที่มีความหนาความแข็งแรงหน่อยนึงดินปลูกเนี่ยเราจะผสมขึ้นมาระหว่างพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็หน้าดินผักที่เราจะนำมาปลูกวันนี้เราจะใช้เป็นสะระแหน่ก็จะมีน้ำเอาไว้รดหลังจากที่เราปลูกเสร็จสำหรับการเลือกดินที่เหมาะสมนะครับในการปลูกผักในแก้วกาแฟจะต้องเป็นดินที่มีธาตุอาหารค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เป็นดินหมักดินผสมปุ๋ยหมักดินผสมกับอินทรีย์วัตถุต่างๆเป็นดินที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีด้วยเพราะว่าในแก้วกาแฟเนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดเราลดน้ำบ่อยถ้าเกิดดินระบายน้ำได้ไม่ดีจะทำให้เกิดรากของผักเนี่ยเกิดอาการเน่าติดเชื้อโรคต่างๆสำหรับต้นกล้าผักที่สามารถนำมาปลูกในแก้วกาแฟได้ก็จะเป็นพวกผักสะระแหน่ต้นหอมก็ปลูกได้หรือจะเป็นต้นกล้าของพวกผักสลัดต่างๆขอให้เป็นผักที่มีทรงพุ่มที่ค่อนข้างที่จะขนาดเล็กเหมาะกับแก้วกาแฟหรือจะเป็นผักที่เราเพาะจากเมล็ดก็ได้เราสามารถนำเมล็ดลงมาปลูกได้เลยสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมแก้วกาแฟก่อนแก้วกาแฟเนี่ยเราควรที่จะเจาะรูเพื่อระบายน้ำบริเวณด้านล่างของแก้วกาแฟก็คือด้านข้างที่ติดกับขอบด้านล่างตัวนี้เราจะเจาะเพื่อที่จะเป็นรูระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วมขังตัวนี้เราจะเจาะประมาณ ห้าถึงหก รูต่อแก้ว เมื่อเราเตรียมแก้วกาแฟเสร็จนะครับจากนั้นให้เรานำดินมาใส่ในแก้วกาแฟเลยตัวนี้ดินที่เราเตรียมมาก็คือจะเป็นหน้าดินผสมกับใบไม้เป็นอินทรีย์วัตถุเพื่อที่จะไม่ให้ดินเนี่ยแน่นหลังจากที่เรานำดินมาใส่ในแก้วกาแฟเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการปลูกต้นพันธุ์สะระแหน่ที่เราจะนำมาปลูกเนี่ยเราควรที่จะถอนมาเลยซึ่งสะระแหน่เนี่ยสามารถที่จะปลูกได้จากต้นที่เราถอนมาหรือจะเป็นยอดที่เราตัดมาเพื่อบริโภคก็ปลูกได้เช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะแตกแขนงใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมีรากติดด้วยพวกนี้จะฟื้นตัวได้เร็วเราควรที่จะนำต้นแบบนี้มาปลูก ซึ่งหนึ่งแก้วกาแฟนะครับเราจะปลูกประมาณ หกถึงเจ็ด ยอดเมื่อเราได้ต้นกล้ามาเสร็จเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้ก็คือเราจะทำหลุมเพื่อที่จะปลูกให้มีความลึกประมาณหนึ่งเซนนำต้นกล้าเนี่ยลงไปบริเวณตรงกลางของแก้วกาแฟเลย ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำตามทันที หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเราก็ควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มหรือที่ร่มรำไรแล้วแต่ชนิดของผักด้วยผักบางชนิดอาจจะต้องการแสงแดดทั้งวันเราก็สามารถที่จะนำไปไว้กลางแจ้งได้หรือผักบางชนิดสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีแม้กระทั่งอยู่ในร่มเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ในร่มได้แล้วก็จะมีการให้น้ำวันละครั้งสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วผักเริ่มฟื้นตัวแล้วเราก็สามารถที่จะให้ได้เลย สำหรับรูปแบบในการนำไปวางนำไปตั้งนะครับเราอาจจะนำไปวางเป็นแปลงออกแบบในการวางให้เป็นชั้นวางก็ได้ตัวนี้สามารถที่จะออกแบบใช้เป็นไม้ประดับตกแต่งได้ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของสะระแหน่ในแก้วกาแฟถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็รากเนี่ยสมบูรณ์มากลักษณะใบลักษณะยอดก็มีความสมบูรณ์เราสามารถที่จะปลูกได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งเราสามารถที่จะตัดไปรับประทานไปประกอบอาหารได้เรื่อยๆสำหรับการปลูกผักในแก้วกาแฟไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่หรือผักจากอื่นนะครับก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ตามอายุการเก็บเกี่ยวของผักอย่างพวกผักสลัดผักกาดผักต่างๆนะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนดินแล้วก็ปลูกใหม่ได้เราสามารถที่จะปลูกได้หลายรอบถ้าเกิดเราใช้แก้วกาแฟที่มีความหนาความแข็งแรงทนทานหน่อยส่วนผักที่เราเก็บเป็นประจำสามารถเก็บไปได้เรื่อยๆอย่างพวกสะระแหน่บัวบกพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกได้ประมาณหนึ่งปีก็คือถ้าเลยหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยรากเขาจะแน่นเกินไปซึ่งสะระแหน่เนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดไปแต่ถ้าเกิดรากแน่นแล้วเนี่ยความสมบูรณ์การเจริญเติบโตเขาอาจจะช้าลงเราควรที่จะปลูกใหม่ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลายซึ่งแก้วกาแฟเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุเหลือใช้สะระแหน่เองเนี่ยก็เป็นผักคู่ครัวที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์นำไปประกอบอาหารได้หลายชนิดแล้วก็ยังสามารถที่จะปลูกและทำเป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งได้ซึ่งการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่ดีสามารถที่จะดูแลในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของธาตุอาหารเรื่องของเชื้อโรคต่างๆที่จะเกิดกับผักนะครับแล้วก็เรื่องของวัชพืชเราสามารถที่จะควบคุมได้หมด และก็ยังถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของภาชนะปลูกลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อสะระแหน่มาประกอบอาหารด้วย ซึ่งการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานเป็นปี เทคนิคการปลูกสะระแหน่ในแก้วกาแฟเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ